สุดท้ายนะครับแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็กู้มาแจกนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับตามที่เราทราบนะครับว่าเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าจะแจกนะครับตอนที่หาเสียงนะครับตอนบอกว่าจะแจกเนี่ยสิบหกปีขึ้นไปแจกหมดทุกคนเลยจำนวนห้าสิบหกล้านคนใช้วงเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทบอกว่าจะใช้งบประมาณประจำปีนะครับแล้วก็งบประมาณที่เรื่องของการจัดเก็บภาษีจัดเก็บรายได้เนี่ยมาบริหารและจะเอามาแจกซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีปัญหาตามที่เราทราบตามข้อมูลข่าวสารแต่ล่าสุดนี้นะครับตามข้อมูลข่าวที่ออกมานะครับอนุกรรมการชุดเล็กนะครับหรือคุณจุลพันธ์เนี่ยออกมาให้ข่าวว่าอาจจะใช้งบประมาณนะครับ งบประมาณผูกพันเนี่ยสี่ปีนะครับงบประมาณผูกพันสี่ปีเพื่อที่จะที่จะมาทำโครงการนี้ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นตามนี้แสดงว่าเป็นการกู้มาแจกครับเป็นการกู้มาแจกอันนี้เกิดวิเคราะห์ตามที่คุณจุลพันธ์ออกมาให้ข่าวนะครับแต่เราก็ต้องฟังวันที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกหกในอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วจะคืออะไรกันแน่แต่ถ้าตามที่คุณจุลพันธ์บอกว่า จะใช้งบประมาณผูกพันสี่ปีเนี่ยนะครับแสดงว่าแน่นอนครับกู้มาแจก ถ้าแบบนี้คือการกู้มาแจกและก็มีข้อมูลหลักฐานด้วยว่ามีการกู้มาแจกยังไงเพราะอะไรครับอย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลไม่สามารถตอบได้ตั้งแต่ทีแรกนะครับเพราะบอกว่าเฮ้ยโครงการนี้ศึกษามาเป็นอย่างดีแต่ตอบไม่ได้ นะครับนโยบายนี้บอกว่าศึกษามาตอนที่ มา ออกนโยบายออกไปหาเสียงเนี่ยบอกศึกษามาอย่างดีแต่ตอบไม่ได้ทำไมถึงตอบไม่ได้ก็ต้องบอกก่อนว่าที่ตอบไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็พยายามที่จะทำและพยายามที่จะหาเงินทีแรกเลยก็คิดว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะหาเงินมา ห้าแสนหกหมื่น ล้านทีเดียวเลยโดยการกู้หลายๆส่วนซึ่งแน่นอนครับมันก็ไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถทำได้ก็เลยยื้อเวลามาเรื่อยๆยื้อเวลามาเรื่อยๆยื้อเวลามาเรื่อยๆเพื่อจะหาเงินมาสุดท้ายแล้วก็น่าจะจบตรงที่ตรงที่คุณจุลพันธ์บอกก็คือว่าต้องใช้งบประมาณนะครับสี่ปีนะครับสี่ปีงบประมาณเนี่ยก็ตกแล้วปีละอยู่ประมาณสักหนึ่งแสนนะครับสี่หมื่นล้านนะครับอ่ากลมๆก็ประมาณนักหนึ่งแสนสามหมื่นล้านหรือหนึ่งแสนสี่หมื่นล้านประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับน่าจะใช้ประมาณนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ย้อนกลับไปดูข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เอ๊ะว่าวันนี้จะเอาเงินมาจากไหนงบประมาณเอามาจากไหนจะรีดจากงบประมาณเหรอปีละแสนล้าน พอมาถึงตรงจุดนี้เราจะถึงบางอ้อทันทีว่า จริงๆแล้วเขาใช้วิธีการกู้มาครับ กู้มาแจกครับทำไมถึงได้บอกว่ากู้มาแจกถ้าเราไปดูนะครับว่าในการการตั้งกรอบงบประมาณ อ่าสามถึงสี่ปีอ่ะคือตั้งกรอบงบประมาณจริงๆแล้วปีงบประมาณในปีหกเจ็ดถ้าเราไปดูนะครับประชุมครม.เนี่ยปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับอ่าจะมีการตั้งงบประมาณตอนนั้นก็คืองบประมาณเนี่ยจะอยู่ที่สาม จุดสามห้า ล้านบาทอ่า สามจุดสามห้า ล้านบาทเนี่ยแล้วมีการเพิ่มวงเงินนะครับเพิ่มวงเงินเนี่ยเป็นนะครับ สามจุดสี่แปด ล้านบาทเห็นตัวเลขไหมฮะ จากนะครับ สามจุดสามห้า ล้านบาทเพิ่มเป็น สี่จุดแปดสาม ล้านบาทมันเพิ่มมา หนึ่งแสนล้านซึ่งตรงนี้ไอ้เงินที่เพิ่มมาเนี่ยงบประมาณที่เพิ่มมาเนี่ยต้องทำการไปกู้มา หนึ่งแสนนะครับคาดว่าจะไปกู้มา หนึ่งแสนเนี่ยแล้วก็จากงบประมาณรายได้เพิ่มเนี่ยอีก สามหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นก็คือเท่ากับว่าวันนี้ครับคือไปเพิ่มงบประมาณนะครับประจำปีหก หกเจ็ดเนี่ยแล้วก็หกแปดที่ผูกผลผูกพันเนี่ยถ้าวันนี้โครงการนี้นะครับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอ่าถ้าไม่ใช้งบผูกพัน ดูนะฮะถ้าไม่ใช้งบผูกพันแสดงว่าก็ไม่ต้องไปกู้เพิ่มก็ใช้งบประมาณแค่ สามจุดสามห้า ล้านบาทเนี่ยในงบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ต้องกู้เพิ่มนะ สามจุดสามห้า ล้านบาทเนี่ยนะครับใช้ไปแต่พอเอานะครับโครงการนี้เข้าไปเพื่อจะใช้งบประมาณนะครับผูกพันประจำปีก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทก็เลยต้องเพิ่มงบประมาณเป็น สาม สามล้านอ่ะ สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทเพิ่มมา หนึ่งแสน หนึ่ง หนึ่งแสน อ่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาททันทีนั่นมันก็เท่ากับแสดงให้เห็นแล้วว่านะครับโครงการนี้กู้มาแจก กู้มาแจกครับแต่กู้ในปีงบประมาณแต่ถ้าจะกู้ทีเดียวเนี่ย ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยมันก็จะยากถูกต้องไหมฮะแต่กู้เพิ่มแค่นะครับปีนึงอ่ะกู้เพิ่มแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านเพื่อเอามาแจกมันถึงได้เป็นงบผูกพันรายปีสี่ปีเห็นหรือเปล่าครับว่าวันนี้รัฐบาลกำลังจะตบตาประชาชนหรือเปล่า กำลังจะตบตาประชาชนหรือเปล่าถามว่าถ้าวันนี้ไม่มีนโยบายเนี้ยนโยบายที่เอาไปแจกเอาเงินมาแจกเนี่ยเพื่อจะทำนโยบายนี้เท่ากับรัฐบาลไม่ต้องกู้เพิ่มอีกนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านให้เป็นหนี้ให้ไปเสียดอกเบี้ยเพราะใช้งบประมาณแค่ สามจุดสามห้า ล้านบาทเนี่ยได้ แต่พอเอาโครงการนี้เข้าไปกู้ต้องการกู้มาแจก จึงต้องเพิ่มงบประมาณเป็น สี่ สามจุดสี่แปด ล้านบาทเพิ่มมา หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท นั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าวันนี้รัฐบาลกู้มาแจก กู้มาแจกครับนะครับต้องบอกก่อนอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่เราสามารถหาได้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เป็นข้อมูลเป็นความลับอะไรเลยเนี่ย เป็นเป็นข้อมูลที่เราหาได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นปีงบประมาณนะครับมันก็ไปตรงกับที่คุณสมชัยเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ว่าเงินดิจิตอลน่ะงบประมาณผูกพันเงินกู้แสนล้านต่อปี นะครับก็คือต้องบอกว่าเงินดิจิตอลน่ะเป็นงบประมาณผูกพันเป็นเงินกู้นะครับงบประมาณผูกพันเนี่ยแสนล้านบาทต่อปี สมชัยปามาสคิดใหญ่ทำเป็นทำได้แค่ใช้เงินกู้มาแจกดิจิตอลเพื่อไทยเตรียมชี้แจง สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นี้ สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมาธิการงบประมาณ สองห้าหก เปิดเผยข้อมูลประมาณการงบประมาณแผ่นดินที่ครม.อนุมัติตามแผนการคลังระยะปานกลาง ชี้ชี้ชี้ชัดว่าต้องใช้เงิน หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทแจกเป็นเงินดิจิตอล หกเจ็ด เป็นเงินกู้ หนึ่งแสนล้านบาทและมาจากงบประมาณรายได้เพิ่มอีก สามหมื่น ล้านบาท สมชัยอธิบายว่าเงินดิจิตอล ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทที่มีข่าวว่าจะตั้งเป็นงบประมาณแผ่นดินแบบผูกพัน สี่ ปีหาร สี่ ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทปรับลดจำนวนคนเล็กน้อยอาจตกอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้าน หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทตัวเลขนี้ตรงกับยอดที่ครม.เศรษฐกิจอนุมัติแผนการคลังระยะปานกลางที่เข้าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก พอดีในแผนดังกล่าวเนี่ยที่จะใช้เป็นกรอบในการตั้งงบประมาณประจำปี สามถึงสี่ ปีจากนี้มีการเพิ่มวงเงินงบประมาณปี หกเจ็ด เนี่ยจาก สามจุดสามห้า ล้านบาทเป็น สามจุดสี่แปด ล้านบาทหรือเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท เงินกู้เนี่ย หนึ่งแสนล้านบาทและจากประมาณการรายได้เพิ่ม สามหมื่น ล้านบาทเห็นหรือเปล่าครับ กู้ หนึ่งแสนล้านบาทเพื่อจะมาแจก แสดงว่าโครงการนี้กู้มาแจกครับ ข้อมูลดังกล่าวเท่ากับว่านะครับฟาร์มพยายามหาเงินโดยไปทบทวนรายการใช้จ่ายงบประมาณของทุกส่วนรายการรายการเช่น การรีดไขมันส่วนเกินจะซื้ออาวุธเท่าที่จำเป็นและประหยัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยได้เงินเพิ่ม ได้เงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียว <coughs> และไม่มีใครยอมให้ก็คือไม่ได้เงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวและก็ไม่มีใครยอมให้ด้วย ทางออกที่ดูดีได้ ทางออกที่ดูดีให้พอเห็นฝีมือคือทำเป็นงบประมาณผูกพันแค่สองปีคือปีหกเจ็ดและปีหกแปดปีละ สองหมื่น สองหมื่นหกพัน ล้านบาทเท่ากับแจกเงินดิจิตอลเป็นสองงวดงวดละ ห้าพัน ห้าพัน บาทเพราะเท่ากับมีแหล่งที่มาของเงินที่มาจากการประหยัดรายจ่ายเพิ่มรายได้ไม่ใช่การเอากู้เป็นหลักนะครับแจก สองพันห้าร้อย บาท สี่ ปีแค่ลมพัดเอื่อยๆแจก ห้าพัน สอง ปีอ่ายังลมพัดแรงบ้างแม้ไม่เป็นพายุหมุนแต่ห้ามไม่แจกเขาไม่ฟังก็ขอให้แจกแบบมีฝีมือบ้างอย่าให้คนพูดว่าคิดใหญ่ทำเป็นทำได้แค่นี้ การประชุมของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้นอกจากอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะร่วมประชุมในฐานะหัวหน้าพรรคครั้งแรกแล้วนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนายกรัฐมนตรียังร่วมประชุมพรรคและได้กำชับให้สมาชิกช่วยอธิบายเรื่องเงินดิจิตอลที่จะมีการชี้แจงรายละเอียดหลักการวันที่สิบพฤศจิกายนนี้แน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับพยายามให้นะครับสสออกมาเนี่ยอธิบายเรื่องเงินดิจิตอลนะครับว่าว่านะครับทำยังไงอะไรยังไงดียังไงแต่ที่แน่ๆสุดท้ายลงเอยคือการกู้นะครับการกู้เพราะอะไรครับอย่างที่ผมบอกย้ำนะครับว่าตัวเลขง่ายๆเลยนะครับตัวเลขง่ายๆเลยว่าในงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ย <coughs> ถ้าเราคิดตัวเลขแบบง่ายๆเลย ก็คือว่านะครับถ้าปีหกเจ็ดเนี่ยถ้าไม่มีโครงการดิจิตอลวอลเล็ตไม่มีโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับนะที่จะเอาเป็นงบผูกพันรายปีเนี่ยนะครับไม่มีโครงการนี้ไม่มีโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเท่ากับว่าปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับเราจะใช้งบประมาณแค่ สามจุดสามห้า ล้านบาท แค่นี้ใช้แค่นี้นะครับแต่พอเอาโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามาทำเนี่ยก็ต้องปรับเงินน่ะนะครับจาก สามจุดสามห้า ล้านบาทเป็น สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท ปรับขึ้นมาอีกทีอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาททันที แล้วการปรับงบประมาณวงเงินงบประมาณ ก็ต้องไปกู้มาเพิ่ม กู้มาเพิ่มเท่ากับวันนี้กู้มาแจกถูกต้องหรือเปล่าครับ กู้มาแจก นะแน่นอนครับว่านโยบายนี้ต้องบอกเลยนโยบายนี้นะครับพรรคเพื่อไทยต้องทำให้ได้ แต่พรรคเพื่อไทยจำเป็นเหรอที่จะต้องกู้มาแจกวันนี้ประชาชนชอบใช่ไหมที่ให้รัฐบาลกู้มาแจกแทนที่วันนี้ไม่จำเป็น ที่จะต้องกู้มาแจกไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนี้เพราะว่าที่ผ่านมาก็สร้างหนี้กันมาเยอะแล้วแต่วันนี้รัฐบาลพยายามจะทำโดยการอ้างว่าประชาชนอยากได้แล้วกู้มาแจก นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนนี่คือข้อมูลที่ชัดเจนเพราะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่มีการประชุมครม.และมีการอนุมัติเมื่อเดือนกันยายนนะครับจึงเป็นที่มาที่ตอนนี้บอกว่าจะใช้งบประมาณรายปีทีแรกเราก็บอกเอ๊ะใช้งบประมาณรายปีเนี่ย มันจะไปรีดจากตรงนั้นตรงนี้มาเหรอจะไปรีดมาได้ยังไงจะอะไรยังไงแต่พอเรามาดูข้อมูลตรงนี้เราถึงบางอ้อเลยว่ามันคือการกู้มาแจกแต่ถ้าจะกู้ทีเดียวเนี่ยนะครับ ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยมันกู้ไม่ได้นะครับมันกู้ไม่ได้มันก็เลยใช้วิธีการแบบนี้นะครับก็คือเพิ่มงบประมาณจริงๆแล้วงบประมาณแค่ สามจุดสามห้า ล้านล้านบาทเนี่ยไม่ต้องกู้ไม่ต้องอะไรเลยก็ปกติแต่พอเอานโยบายนี้เข้าไป ต้องกู้เพิ่มอีก หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน นะครับแล้วก็บวกงบประมาณที่จะได้มาอีกเนี่ยอีกเพิ่มอีก สามหมื่น เนี่ยนะครับก็เลยเพิ่มเป็นวงเงินงบประมาณเนี่ยนะครับเข้าไปนะครับเป็น สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท ก็คือเพิ่มเป็นรายปีที่บอกจะจ่ายเป็นรายปีเนี่ยนะครับแบ่งออกไปสี่ปีเนี่ยนะครับเป็นงบประมาณผูกพันรายปีเนี่ยปีละ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทก็เลยไปเพิ่มงบประมาณขึ้นไป นั่นก็คือกู้มาแจก แต่อย่างที่บอกอันนี้เป็นการวิเคราะห์เป็นการนี่ไว้ก่อนดักคอไว้ก่อนพูดไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูวันที่สิบว่าใช่ตามนี้ไหมถ้าใช่ตามนี้มันก็คือการกู้มาแจกนั่นเองรัฐบาลทำได้แค่กู้มาแจกมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง